แล้ง แล้งแบบว่าถ้าตกเดือนพฤษภามิถุนา ฝนไม่ตก ไม่มีฝนมาเลย จะสองเดือนแล้วนี่
ก็แล้งอยู่จั่งซี้แหล้วมันสิเฮ็ดจั่งใดเลยโอ้ยลำบากจ้าลำบาก ลำบากจนมันบ่มีน้ำเราสิได้กินข้าวไส
พื้นที่ภาคอีสานในฤดูแล้งก็แล้งจัดครับแต่เมื่อถึงช่วงน้ำหลากน้ำก็ท่วมเป็นปัญหาซ้ำซากทุกปีครับที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นอีกพื้นที่นะครับที่ชาวบ้านต้องรอพึ่งฟ้าฝนมาโดยตลอดถ้าปีไหนไม่มีน้ำต้นกล้าที่หว่านไว้ก็รอวันแห้งตายครับ สมาคมประกันวินาศภัยไทยจึงร่วมกับสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณทุ่มงบกว่า สิบเก้า ล้านบาทผลักดันหนองฮีโมเดลโครงการบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนเพื่อการมีน้ำใช้อย่างสมดุลและยั่งยืนหรือธนาคารน้ำใต้ดินครับโดยหวังใช้โครงการนี้แก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมให้กับชาวบ้านครับ
ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นบ่อน้ำ ซึ่งอยู่ในโครงการของธนาคารน้ำใต้ดิน จะสังเกตได้ว่าด้านหลังโอ้โหสีสันสวยงามมากๆทำไมทางสมาคมถึงได้มาร่วมโครงการนี้ครับ
ครับ ก็เรารับประกันข้าวนาปีมาเกือบสิบปีแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ในภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นี่เราก็จะเห็นว่าประสบ
ครับ
ภัยพิบัติเป็นประจำเดี๋ยวก็ฝนแล้งเดี๋ยวก็น้ำท่วมปีกายนี้มาพร้อมกันเลยครับต้นปีฝนแล้งปลายปีน้ำท่วม
ครับ
งั้นเราก็ดูศึกษาว่าจะแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านยังไงให้มันมีความยั่งยืนนะครับศึกษาทฤษฎีธนาคารน้ำใต้ดินของหลวงท่านหลวงพ่อสมานซึ่ง
ครับ
ท่านอยู่ที่หนองคายนะครับผมก็ไปพบท่านขอความรู้หลังจากที่เราศึกษาตามอินเทอร์เน็ตตาม YouTube แล้วว่าเอ๊ะทฤษฎีนี้น่าจะช่วยชาวบ้านได้อย่างยั่งยืน
พื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งในประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลายพื้นที่ทำไมถึงจะต้องเป็นหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ก็ทุ่งกุลาร้องไห้ทุกคนทราบดีว่าเป็นพื้นที่ที่ราบสูงและมีความแห้งแล้งอย่างที่บอกบางทีเรารับประกันนาข้าวสิบปีแล้งแปดปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราเรารับประกันเท่าไหร่ก็จ่ายเคลมไปซึ่งถามว่าเราเราใช้หลักประกันภัยเรารับได้ไหมเรารับได้แต่บอกว่ามันการประกันภัยก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ครับ
งั้นผมอยากมาที่ต้นเหตุเลยให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำมาหากินได้ทั้งปีนะครับ
โครงการธนาคารน้ำใต้ดินเลือกพื้นที่ตำบลดูกอึ่งและตำบลเด่นราชของอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้มีการขุดบ่อน้ำตามหลักของธนาคารน้ำใต้ดินมีทั้งบ่อระบบเปิดขุดสระขนาดใหญ่ความลึก เจ็ดถึงสิบสอง เมตรบ่อระบบปิดที่ชาวบ้านช่วยกันทำกระจายอยู่รอบชุมชนและบ่อทูอินวันเป็นแหล่งน้ำให้กับคนในชุมชนและเติมน้ำใต้ดินรวมบ่อที่ขุดในโครงการนี้ สามพันเก้าสิบห้า บ่อครับ
ช่วยอธิบายหลักการคร่าวๆของการทำธนาคารน้ำใต้ดินหน่อยครับว่าหลักการเป็นยังไงบ้างครับ
คือชั้นผิวดินนี่เราจะเห็นว่าเรามีการใช้พื้นที่ทำให้ดินเนี่ยค่อนข้างแน่น
ครับ
ระดับหนึ่งนะครับลงไปจากพื้นดินประมาณแปดเมตรเนี่ยก็จะมีชั้นดินเหนียวที่ค่อนข้างหนาและเหนียวมากซึ่งน้ำไม่สามารถซึมลงไปได้ฉะนั้นเวลาหน้าฝนเนี่ยฝนตกมาก็จะไหลลงแม่น้ำแล้วก็ออกทะเลหรือไม่ก็ระเหยไปจากแสงแดดนะครับฉะนั้นทฤษฎีท่านนี้ก็คือให้ทำบ่อแล้วก็มีขุดลงไปให้ทะลุชั้นดินเหนียว
ครับ ครับ
ไปจนถึงชั้นหินซับน้ำข้างล่างซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เมตรนะครับจากนั้นเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำหนักน้ำก็จะดันน้ำลงไปที่ชั้นดินเหนียวเป็นดินซับน้ำนะครับก็จะมีการสะสมน้ำไปเรื่อยๆส่วนบ่อที่เราขุดตามหมู่บ้านเนี่ยตรงนั้นเป็นบ่อปิดที่เป็นบ่อเหมือนที่ผมบอกเหมือนช่องหยอดเหรียญนะครับประมาณ
ครับ ครับ
สามพัน บ่อเนี่ยก็คือขุดลึกลงไปประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรเท่านั้นเองให้ทะลุชั้นที่ดินแน่นๆข้างบนเนี่ยไปสะสมในพื้นที่ชั้นผิวดินที่ชาวบ้านใช้ปลูกพืชอะไรอยู่ไอ้นั่นก็จะเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ไหลทิ้งออกไปหรือไม่ระเหยลงไปกับแดดก็จะสะสมอันนั้นจะใช้
ครับ ครับ ครับ
สามพัน บ่อเลยแล้วก็จะมีอีกบ่ออีกลักษณะหนึ่งที่เป็นบ่อ ทู in วัน เลยก็คืออันนั้นใช้ซีเมนต์
ครับ
นะครับในชุมชนเนี่ยบ่ออย่างนั้นก็จะเหมาะว่าข้างๆนี้ก็ใช้เติมน้ำลงไปแล้วตรงกลางนี้ก็เอาน้ำขึ้นมาใช้
แล้วการขยายหนองฮีโมเดลไปสู่พื้นที่อื่นๆจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมอยากจะรอดูผลสักฤดูฝนหนึ่งนะครับหากได้ผลเนี่ยก็คิดว่าภาคธุรกิจหลายส่วนเลยที่ที่สนใจนะครับขั้นแรกนี่ผมคิดว่าเราต้องหาแหล่งน้ำธรรมชาติให้ชาวบ้านสามารถใช้เพาะปลูกพืชทั้งหลายเพื่อ
ครับ
ดำรงชีวิต
ครับ
ได้อย่างดีก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอย่างอื่นจะตามมาหากไม่มีน้ำนี่จบเลยนะครับ
แม้ว่ารัฐบาลได้ส่งเสริมการทำประกันภัยข้าวนาปี ประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และประกันพืชผลการเกษตรอื่นๆ เพื่อช่วยลดความเสียหายครับ แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ซึ่งธนาคารน้ำใต้ดินก็จะช่วยให้เกิดสมดุลระหว่างการใช้น้ำและการกักเก็บน้ำ เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าครับ จะพาไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้มีส่วนร่วมและใช้ประโยชน์จากโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ธนาคารน้ำใต้ดินหนองฮีโมเดลครอบคลุมพื้นที่ สอง ตำบล สามสิบ หมู่บ้านของอำเภอหนองฮีครับ มีประชากร เก้าพันสี่ร้อย ครัวเรือน ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาครับ ผู้ใหญ่ณัฐพงศ์ผู้ใหญ่บ้านหนองจานพาเราสำรวจบ่อระบบเปิด แม้ว่าพื้นที่โดยรอบจะแห้งแล้งนะครับ แต่ที่บ่อของธนาคารน้ำใต้ดิน ยังมีน้ำอยู่เต็มบ่อให้ชาวบ้านได้ใช้ครับ
ตอนแรกนะครับชาวบ้านยังไม่รู้จักเลยนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินไม่รู้ว่าเขา มี วิธียังไงนะครับชาวบ้านยังไม่เข้าใจนะครับแต่พอ มีหน่วยงานเข้ามาจริงๆนะครับ ชาวบ้านก็ เริ่มจะ เข้าใจนะครับถึง ผลที่ประโยชน์ที่จะได้รับนะครับคือมา ขุดบ่อนะครับเป็นบ่อเปิดที่ทางโครงการเขาขุดให้นะครับเห็นน้ำแล้วชาวบ้านก็รู้สึกพอใจนะครับคิดว่า จะได้รับผลประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ
การทำโครงการนี้ต้องทำประชาคมชี้แจงและสร้างความร่วมมือจากชาวบ้านในท้องถิ่นครับซึ่งมีการเริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีหกสองเมื่อทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างธนาคารน้ำใต้ดินก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านในพื้นที่ครับ
แต่ก่อนนั้นเขาก็บอกว่าทุกคนในที่บ้านก็บอกว่า มันจะใช้ได้เหรอ มันแรงมันขุดลงไปมันจะมีน้ำไหมเจ้าตัวเขาก็บอกว่ามีเหรอจะลองดูก่อน มันพอมาเห็นเออขุดลงไปแป๊บหนึ่งเรามามาเจอเจอน้ำน้ำออกมา ชาวบ้านก็เออน่าจะใช้ได้ฝนตกมามันจะมาขังอยู่ที่นี่เราก็สามารถเอาน้ำไปใช้ได้
ประสบภัยอยู่แล้วบางปีนี่ก็ถือว่าแล้ง บางปีจะท่วมก็ท่วมนะครับอย่างนี้แล้วก็บอกว่ามีโครงการธนาคารน้ำใต้ดินมาเนี่ย ไม่มีแล้งไม่มีท่วมอย่างนี้ครับก็ก็รู้สึกว่าถ้าทำได้ก็ ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ดีมากทีเดียว
ธนาคารน้ำใต้ดินนับเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนครับนำความชุ่มชื้นมาสู่พื้นที่การเกษตรซึ่งหากขยายไปยังพื้นที่อื่นๆได้ก็จะนับว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีครับมีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามส่งมาได้ครับที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัวครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ